เด็กหญิงใบบุญจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บก่อน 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 จุ๊บ แน่ สวัสดีค่ะ จุ๊บ โอ้โห โอ้โห เก่งมาก เดี๋ยวแอบไปจิกกล้วย เอาครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน เออ เดี๋ยวแอบไปเอากล้วยมาให้นะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาให้จ้า อ่ะ ขอสองหวีเหรอ นี่จ้ะ ลูกค้า แอบมาเอากล้วย ขอสองหวี
ไปให้ยัง
ให้จ้า มาหวี ขอละหวี แน่ วางดีๆ เดี๋ยวเปี้ยน ยางกล้วย มาแล้วจ้า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง วางก่อน วางก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วางก่อน อุ้ย หมดครบ นี่ค่ะ แอบมาแล้วนะคะ สองหวีค่ะ เอาค่ะ ค่ะ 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 จุ๊บก่อน จุ๊บ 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 เออ อุ๊บ ปล่อยก่อน เอาไป แสนชัยครับผม ครับ แสนชัยนะคะ นี่แสนชัยครับผม จุ๊บก่อน จุ๊บ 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 จุ๊บก่อน จุ๊บ เออ อ่ะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ดู ดู ดูใบบุญ แสนชัยกำลังได้กินนะคะ แต่ใบบุญหมดไปแล้วนะคะ หนึ่งหวี แอบไปจิกมาแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห แป๊บ อ่ะ ค้างอีกกัน ค้าง ค้าง สวัสดีค่ะ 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 อ่ะ อึ๊บ มา ขอสองหวี เอา เอา หวีปุ้น
เอาเนี่ย โจ้ให้มันนะ กินหมดอะ
แน่ เฮ้อ ปุ้น เฮ้อ ตัวน้อย เออ ค้างได้แล้ว แน่ มาแล้ว แอบจิกมาอีกสองหวีค่ะ ให้ลูกข่างไปแล้วหนึ่งหวี ครับ ครับก่อน ครับ ครับก่อน ครับก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ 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 เออ เออ ไปแล้ว
มองบนดิ ครับผม
อ่ะ บุญ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ เออ อ่ะ ก้อยๆ กับบุญ ก้อยๆ ดูวิธีการกินของ โอ้โห บุญ คำโตๆ ค่ะ ไม่มีการแบ่งแบบสองคำสามคำนะคะ คำโตๆ ค่ะ คำโตๆ ค่ะ คำโตๆ โตมากค่ะ ใบบุญ